คู่ต่อไปนะฮะสนามนี้นะฮะสนามหน้าสนามหัวกระรอกนะคุณซาตานกับพี่ตองทูแซทีนะฮะ คุณซาตานกับพี่ตองแซที นี่ฮะนี่ ต่อไปนะฮะ สนามหน้าเวทีนะฮะมิสเตอร์ลิเวอร์พูลวันเอ็กวันนะฮะกับพ่อน้องยูฟ่าฮะ มิสเตอร์ลิเวอร์พูล วันเอ็กวัน กับพ่อน้องยูฟ่าฮะหน้าทีวีหน้าเวทีต่อไป ช่วงนี้เราหมอหน่อยเราไม่พูดเยอะ ต่อไปนะฮะนานุกกับต้นกล้าครับ หน้าทีวี ต้นกล้า044ใช่ไหมลูก ดูข้อมือ โอเคถูกต้องฮะนานุกฮะนานุก FR2Z ฮะ หน้าทีวีนะหน้าทีวีหน้าทีวี พ่อน้องยูฟ่าอยู่ไหมครับพ่อน้องยูฟ่า
ดวงดีเว้ย
พ่อน้องยูฟ่าฮะ
ศูนย์
มา พี่หวังมาเลยพี่ เราล้างต่อนะ ใกล้จะความจริงแล้วฮะใกล้จะจบแล้วฮะ มา สนามอันยองเลยพีคเด็กวังกับเฟอร์ FPBX นะ พีคเด็กวัง กับน้องเฟอร์ แข่งแล้วลูก
เอา
ยังไงฮะ
ขึ้นมาชนะเว้ย
โอเคพี่ออฟอยู่ต่อ พี่ออฟฮะ เจอกับพ่อต้นกล้าเล่นไหมผมหน่อย นี่ดิพีคเด็กวัง กับน้องเฟอร์น้องเฟอร์ คู่ต่อไปนะฮะ น้องคุณอังอ่างอ้าง SW นะฮะกับพี่ริวนะดับสปินนะ หน้าแท่งนั่นเองไม่ใช่เวทีแล้วตอนนี้ เปลี่ยนสภาพเป็นแท่งแล้วฮะ คู่ต่อไปนะฮะ BK BK B อ้าวแข่งแล้วนี่หว่าแข่งอยู่นี่หว่า ขออภัยฮะ BK กับทีมเพลงไทยฮะ สนามเมโอสนามหัวกุ้งฮะนี่เลย คู่ต่อไปนะฮะสนามพ่อสมหวังนะฮะต้นกล้ากับเกม63ฮะ ต้นกล้ากับเกม63ฮะสนามพี่สมหวัง คู่ต่อไปนะฮะ น้ำบอยกับเกม OPP สนามอันยองฮะ
พร้อมกันเลย
OPP ตัวจริงนะ เรียบร้อยฮะเขาต้องลงท่านี้ฮะ ชีวิตนี้หมดหรือยังฮะ
โจเบครับ โจบีครับโอ้ เฮ้ยยังไม่ค่อยยาวนะ
นี่เขา2 คะแนนอยู่นะ
เคาน์เตอร์นี้สตามิน่า
นี่ไง
ยังพอไหว
โอเคฮะชีวิตนี้หมดไปแล้วฮะ
มาทอรุพัม Ready set
เท่าไหร่ฮะ
3 2 1 go shoot โอ้ย
เหมือนเริ่มใหม่เหมือนเพิ่งเรามาเจอกันใหม่ฮะ นี่คือชีวิตใหม่ฮะชีวิตสุดท้ายฮะเลือกใหม่ฮะ เดี๋ยวปังชุบนะฮะค่อยเรียงใหม่ฮะ นี่ฮะไม่เข็ดนะฮะ วันนี้จะเป็นวันของคุณแม่หรือเปล่า ฮะถูกต้องนะครับ รอบ8 คนเราจะเอาแท่นออกนะฮะนั่งชุดพื้นหยอกฮะหยอกหยอก ผมไม่ห่วงผู้เล่นแต่ผมห่วงกรรมการ
เอาครับ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวทำ
เบรก
walker มาขายนะ กับที่บล็อกหลังนะฮะ
พร้อมนะครับพร้อม 3 Ready set 3 2 1 go shoot
โอ้ย
เพนพินิช
เจอตัวไม่ดีเนาะ
3ครับ
เงี้ยว
เลตัน เลลิโอ้ยชาสเกลครับ
ผมบอกแล้ว
มาสรุสรี
เอาละฮะ
Ready set
ชีวิตสุดท้ายใช้ให้คุ้มนะฮะ
3 2 1 go shoot
เฮ้ย
โมพุทโธลิโพกระทิงแดง
อู้
Finish แรงลูกใหม่ครับ9ทีละแต้ม
ทีละแต้มเลยทีละแต้ม
เกมเป็นกรรมการ
มาได้ทีละแต้ม โอเค แล้ว โชคดี
โอ้โห
โชคดี เจอกันอีกแล้ว
เริ่มเลย
บาร์รูโฮ Ready set 3 2 1 go สุด
คู่ต่อไปนะฮะหน้าเวทีนะฮะ
เรียบร้อย over finish
สกิลกับน้ำตัง
โอ้จัด
น้ำตังแข่งต่อกับน้องสกิล
ลูกที่สองครับ แล้ว combo เหมือนกัน อันนี้
น้อง
A6 อันนี้ A7
เอาแล้ว
พร้อมนะครับ
วัดกันแล้วครับ
อ๋ออยู่นู่น
Final round Ready set 3 2 1 go สุด
อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้สุดท้าย ว่า
เอาไปลูก
คู่ต่อไปนะฮะแม่แก้วกับสกายพีพีโฟนลูก น้องสกายพีพีโฟนยังอยู่ไหมลูก
ดูก่อนว่าใครจะได้
มาแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวว่าจะได้ Final B แล้ว
มีอะไร
เดี๋ยวแม่แก้วรอสักครู่นะน้องสกาย รอเรียกนะฮะ
อ้าว
น้องสกายพีพีโฟนอยู่ไหมฮะ แปลว่าอะไร
ลูกสุดท้าย
อยู่
หยิบขึ้นมา
ไม่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ฮะ
โอเคครับ
เขาคุยกับผมหรือเปล่า ไปแล้วแม่แก้วได้บาย
อันนี้3แต้มเท่านั้นนะครับ
แรง
เอาแล้วนะ Final round Ready set
คู่ต่อไปนะฮะคาคาโอกับน้องกองทัพครับ
3 2 1 go สุด ไอฮิตครับ
สนามพี่สมหวังฮะ อ้าวแม่ใช้ชีวิตคุ้มแล้วฮะ คุ้มเยอะ และพ่อน้องต้นกล้าฮะเป็นตัวแทนกลุ่มนะฮะ ต่อไปมิสเตอร์ลิเวอร์พูลกับบีเค น้องกองทัพอยู่ไหมฮะ น้องกองทัพ น้องกองทัพอยู่ไหมจ๊ะ นับหนึ่ง น้องกองทัพครับ อยู่ไหมฮะ
เห็นปะว่าเมื่อกี้
นับสอง
โดน
ไม่มีสัญญาณมือนะน้องกองทัพน้องกองทัพ
รีชุด
นับสามโอเค คาคาโอะชนะฮะ ลิเวอร์พูลมิสเตอร์ลิเวอร์พูล นี่เอ้า
นะ
เอาหนามนี้ก็ได้
ได้แล้ว ready set 3 2 1 go สุด
หมด แล้ว
ครับ
คู่ต่อไปนะฮะ ฟลาเวอร์ครับคุณฟลาเวอร์กับพี่ก๊อฟสแลปชิดนะฮะสนามพี่สมหวัง และสนามอันยองนะฮะน้องกฤษกับคุณโต้ฮะ
พร้อมกันนะเอาพร้อมกันนะ
คุณโด้ฮะ
Ready set 3 2 1 go สุด
น้องกฤษนะน้องกฤษกับคุณโด้ สนามหัวเป็ดนะฮะ น้องกฤษกับคุณโด้ฮะโด้
โอเวอร์พี่ดีครับ พร้อมนะครับ Ready set 3 2 1 go สุด
คู่ต่อไปนะฮะหน้าเวทีนะฮะน้องเฟลอร์กับ
อ่ะ
คุณอ่ำอัมอัม FW นะฮะเรียกผิดขออภัยนะ
วันเสียนะ กีฬาสนาม โชคดีโชคดี พร้อมนะครับ
คู่ต่อไปนะฮะ
Round 1
เดี๋ยวกัน นะ
Ready set 3 2 1 go สุด ปีนพี่ดีครับ พี่นิกได้แต้ม มีเล็กกับปีศาจร้อนนะครับ Round 2 Ready set 3 2 1 go สุด ปีนพี่นิด ที่3ครับ
น้องโด้น้องโด้มานี่ก่อน
ซามูไรคาลิเบอร์ มาคนเดียวนะครับ
น้องโด้กับน้อง
Ready set
พี่โด้ใช่ไหม
3 2 1 go สุด
น้องโด้เฉย
ปีครับ มาก่อ9ทีละแต้ม
กว่าจะได้แต่ละแต้ม
เล่นเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อน
อังกฤษมาเลย ขออภัยฮะพี่อาร์ตจีฮะ กับน้องกิตฮะสนามนี้เลยฮะ
Round 4 ready set 3 2 1 go shoot โอ้ย
พี่ก๊อฟแข่งมายังพี่ก๊อฟ
น้อง
แข่งยัง
ชนะครับ
เอามาเลยมีแล้วแม่น้องโม LCS นะกับฟลาเวอร์นะ ดีใจได้แป๊บเดียวแล้วนะฮะ
เบลและเพื่อไว้ในมือครับ
โคราชบ้านเอง
โซเบ โซบิด ซิลฮูปกับ
ยังไงฮะคุณอาฮะ
ฟีนิกซ์วิง Ready set
ชนะไหมฮะอะไรดี
3 2 1 go shoot
โอเค รอสักครู่นะรอประกบคู่นะฮะ เอ๊ะมันไม่ลงให้เนาะ น้องเฟอร์กับคุณพี่โด้ฮะสนามที่สมหวังฮะและอากับแม่แก้วฮะ
ลูกที่สองฮะ โจเบ
สนามหน้าแท่นเลยฮะ
โซบิดวิสาดล็อตนะครับ
น้องเฟอร์กับคุณโด้ฮะนี่ฮะคุณโด้ครีเอทีฟนี่ฮะ
Ready set 3 2 1 go shoot นี่ครับ มันพยายามจะให้ PK แพ้เพื่อจะไปเล่นบ้านบอล นั่นแหละถ้าพยายามจะแพ้มันไม่ค่อยแพ้หรอก
ไกลความจริงนะฮะ
Spin finish
เป็นกำลังใจให้กรรมการทุกท่านนะฮะ
ขึ้นนำเป็น2-2และลูกที่3ครับ โจเบโจบิดซัสเบล Ready set 3 2 1 go shoot เดี๋ยวนะครับคุณพ่อขอดูก่อน
โอเค พี่ริว กับพี่อาร์ต สนามนี้
ให้มีชุดใหม่ครับ ถือว่ามันหล่น Ready set 3 2 1 go shoot เลยครับ